วันนี้เป็นวันที่ 11 พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 12 พระภิกษุเข้ามาจะมาวันนี้อาจจะตอนเย็นหรือพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ว่างานสวดของเราก็สวดเหมือนเดิมวันที่ 13 13 ถึงวันที่ 18 คือการสาธยาย คืออยากไปนิมนต์พระครู หรือท่านไม่มาก็จะไปแจ้งท่านไว้ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นการเฉลิมฉลองในวันเกิดของท่านด้วย คือบูชา จะติดต่อไปแล้วเลขาท่านก็ไม่ตอบ คือการที่เข้ามาอยู่ในโลกนี่เป็นจุดศูนย์กลางมนุษย์นี่ เป็นจุดศูนย์กลางของโลก ผู้ที่จะเปลี่ยนภพได้ก็ต้องเป็นมนุษย์ แม้แต่ เทวดานี่ยังต้องอยากเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะว่ามันถูกกล่าวไว้อยู่ในพระพุทธศาสนาว่ามันเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นจุดศูนย์กลางแห่งการเปลี่ยนภพ คือการเลือกเกิด หลายๆคนเข้าใจว่า เราไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่ความจริงแล้วเราเลือกเกิดได้ อย่างตอนนี้มีสงคราม อันนี้เขาก็เลือกเกิด เลือกวิถีชีวิต เราเองก็เหมือนกัน เราเองก็กำลังเลือกเกิดคือการสร้างภพ เพื่อที่จะให้เกิดชาติที่ดี เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่เป็นโลกแห่งจุดศูนย์กลาง แห่งการบรรลุธรรม เป็นจุดศูนย์กลางของการเลือก ทางเดินแห่งกรรม เขาชอบบอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ไม่จริง ความจริงมนุษย์นี่แหละเป็นผู้ที่สามารถที่เลือกเกิดได้ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติไม่ฝึกจิตของตัวเองก็เป็นผู้ที่เลือกเกิดไม่ได้ มันคือเป็นดินแดนเดียวเท่านั้นที่มีทั้งสุขและก็ทุกข์ผสมกัน เพราะฉะนั้นมนุษย์สามารถเสวยสุขเสวยทุกข์ได้ผสมกัน เอื้อต่อการตัดสิน ในการใช้ชีวิตทางเดินในภพหน้านู้นได้อย่างชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นเราโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทำไมโลกมนุษย์นี้จึงเป็นจุดศูนย์กลาง เรารู้ไหม มนุษย์นี้เป็นจุดศูนย์กลางเลย ไม่ใช่เป็นจุดศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วง มนุษย์นี่เป็นจุดศูนย์กลางระหว่างของสวรรค์และก็นรก ถ้าเราอยากตกนรกเราก็ไม่ต้องทำความดี ด่าพ่อด่าแม่ ประมาทพระอริยสงฆ์ ทำให้พระพุทธเจ้าห่อเลือดคนนี้อยากเกิดไปเป็น สัตว์นรกทำได้ทุกอย่าง มันอย่างทุกวันนี้อาตมาเห็นมันโอกาสที่จะตกนรกสูง เมื่อไรที่เรามีจิตใจที่ไม่ดีต่อพระภิกษุสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นอริยะหรือไม่ก็ตาม มีแต่ความประมาท ใช้ชีวิตอยู่อย่างประมาทเพราะฉะนั้นมนุษย์นี่อยู่จุดศูนย์กลางระหว่างสวรรค์และก็นรก เพราะว่ามนุษย์นี่เป็นภพที่สมดุลที่สุดเลยพระพุทธองค์ของเราทรงตรัสไว้ ภพมนุษย์นี่มีทั้งสุขและก็ทั้งทุกข์ผสมกันพอดีเลย จึงเกิดสติได้ตลอดเวลา แต่เราไม่รู้ว่าใช้ชีวิตอยู่กับอะไรทุกวันนี้เราก็เลย เหมือนกับชีวิตของเราแขวนอยู่บนเส้นด้าย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าภพมนุษย์นี่มีทั้งสุขและก็ทุกข์ผสมกันพอดี จึงเกิดสติที่รู้ตัวได้ง่ายกว่าภพอื่น เพราะมนุษย์สามารถที่จะฝึกสัมมาสติก็ได้สัมมาสมาธิก็ได้การใช้ชีวิตยังไม่ประมาทก็ได้ มีความทุกข์มากพอที่จะให้ คิดหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ของมนุษย์นี่แหละบางคนทุกข์ก็ยังไม่สู้กับทุกข์อยู่ บางคนมีทุกข์ก็หนีทุกข์ ถ้าเราไม่หยุดเรียนรู้มันเราก็ไม่สามารถที่จะออกจากทุกข์ใช่ไหม เราก็หนีเรามีแต่หนีอย่างเดียวหนีทุกข์ก็จะเจอทุกข์พระพุทธองค์บอก แล้วก็มีความสุขพอที่จะตั้งมั่นทำความดีได้วันใดที่เรามีความสุขเราก็ต้องตั้งจิตของเราให้ตั้งมั่น เพื่อที่จะทำความดีต่อไป ถ้าเราเอาความสุขไปแลกเอาความสุขเราจะได้ ถ้าเราเอาความทุกข์ไปแลกเอาความสุขไม่ได้ที่อาตมาบอก การทำสมาธิก็เหมือนกัน ถ้าเราจะทำสมาธิเราต้องมีความสุขเพราะความสุขเป็นเหตุอันใกล้ ถ้าเราไปนั่งสมาธิด้วยความทุกข์มันก็จะได้ความทุกข์ ถ้าเราจะไปนั่งด้วยความสุขด้วยความพอใจนี่อันนี้โอกาสที่จะสำเร็จในการปฏิบัติสูง ถึง 100% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในสวรรค์นี่สุขมากก็ทำให้ประมาท ใครก็ตามที่อยากไปเกิดบนสวรรค์มันก็ประมาทตกนรกได้เหมือนกัน ในนรกนี่ทุกข์มากจนไม่มีโอกาสพัฒนา เห็นไหมคนที่อยู่สวรรค์แม้แต่เทวดายังอยากเกิดมาเป็นมนุษย์ในปัญจวมานสูตรเทวดาทั้งหลายเวลาจะตายนี่ มีความปรารถนาเดียวคือได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นรกนี่มันทุกข์มากจนไม่มีโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมาเพื่อจะนึกถึงศีลก็ไม่เจอนึกถึงความดีที่เคยทำมาร้อยร้อยชาติพันชาติก็ไม่มีอันนี้อยู่ในวงจรปฏิจจสมุปบาท ถึงโอกาสก็จะรู้ บางคนเกิดเป็นสัตว์ทำไมได้มาเป็นมนุษย์ทำไม บุคคลนี้เกิดเป็นพรหมยังได้ลงมาเป็นมนุษย์บางคนเป็นเทวดา4 ชาติ5 ชาติยังไม่เป็นฤาษีอยู่ก็ยังมี เพราะฉะนั้นไม่ว่าในเปรตในสัตว์เดรัจฉานนี่ถูกกดด้วยสัญชาตญาณหรือก็พอมีความหิวโหยก็ถึงอยากเป็น จึงปฏิบัติธรรมได้ยาก เปรตแล้วก็สัตว์เดรัจฉานนั่งสมาธิได้ไหมไม่ได้ สัตว์ก็นั่งไม่ได้ พอภาวนาก็ยังมีจิตที่เป็นอกุศลอยู่มันก็ทำให้สมาธิเกิดไม่ได้เหมือนพญานาคใช่ไหม พญานาคก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน จะทำให้มีสมาธิแบบพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นสัตว์ใช่ไหม เราเองเกิดมาเป็นมนุษย์มีสัญชาตญาณที่ดี สัญชาตญาณของปุถุชนก็กิเลสนะสัญชาตญาณของ ผู้ที่อยากหลุดพ้นสัญชาติของพระอริยะคือสติและก็ปัญญา สัญชาตญาณของผู้ที่ไม่อยากหลุดพ้นก็คือกิเลสสะสมอกุศลจิตมากมาย แต่สัญชาตญาณของผู้ที่อยากเป็นอริยะวางจิตให้เป็นอริยะคือจะไม่ต้องสร้างกรรม เพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีผู้นั้นทำบาปไม่ขึ้นดอก นี่แหละเพราะฉะนั้นเราสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกเกิดได้ แต่ในโลกมนุษย์นี่มีสิทธิ์เลือกแล้วก็เปลี่ยนได้ทุกลมหายใจ ลมหายใจของเราเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาถ้าเราอยากเกิดไปอยู่ในนรกเราก็ไม่ต้องฝึกจิต ในเวลาหายใจอยู่ก็นึกถึงอกุศลกรรมก็ได้ตกนรกสมใจ ใครอยากขึ้นสวรรค์ก็จะฝึกให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่จะไปอยู่สวรรค์ได้นี่ก็อย่างต่ำก็พวกที่ปฏิบัติอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นแน่ๆแต่ไม่ถึงพระนิพพานไม่เห็นมรรคญาณและผลญาณปฏิบัติถึง อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความเกิดดับแล้วก็ตายไปเลยอันนี้ก็ได้เกิดบนสวรรค์เพราะว่าจิตไม่มีกุศลไม่มีอกุศล ผู้ที่อยู่ในฌานก็เหมือนกันจิตไม่มี อกุศลไม่มีกุศลอย่างน้อยๆก็เกิดได้เป็นพรหม แต่ผู้ที่เห็นมรรคญาณและผลญาณก็ไปเสวยอารมณ์ของโสดาบันสกิทาคาอนาคามีของพระอรหันต์ ตายไปแล้วก็สิ้นโลกไปเลย อันนี้คือจิตดวงสุดท้ายเพราะมนุษย์สามารถทำได้ทุกลมหายใจ ไม่แต่ว่าการเกิดนี่เราคิดว่าเลือกเกิดไม่ได้ ตอนที่มีชีวิตอยู่อยากเกิดเป็นเทวดานางฟ้าอยากเกิดเป็นพรหมก็ไม่ได้เป็น เพราะว่าไม่ฝึกจิตของตัวเองอยากเกิดเป็นอะไรก็ยากมาก เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่สามารถสร้างกรรมใหม่ได้เหมือนกัน กรรมเก่ามาต่อกรรมใหม่ ถ้าเราอยากตกนรกเราก็สร้างกรรมเยอะๆเพราะว่าภพมนุษย์นี่เป็นภพที่กรรมทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดเลย เพราะว่ามีเจตนามีปัญญาแล้วก็มีโอกาสประกอบด้วยบุญแล้วก็บาปทำไมถึงมีเจตนาก็มีเจตสิก ทำไมมีปัญญาก็คือกุศลจิต มีเจตนาทำในสิ่งใดก็จะเกิดปัญญามีเจตนาทำในสิ่งใดก็จะ มีความทุกข์ ไม่มีปัญญาก็มีแต่บาปบุญ เพราะฉะนั้นกรรมดีส่งผลให้ไปสวรรค์กรรมชั่วส่งให้ไปนรก กรรมที่เป็นอันปาณีตส่งผลให้เข้าสู่พระนิพพาน กรรมที่เป็นอันปาณีตก็คือไม่เห็นความเกิดความดับของกิเลสของบุญของบาปของกุศลก็ไม่เห็นอกุศลก็ไม่เห็นอดีตก็ไม่เห็นอนาคตก็ไม่เห็น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ในความไม่เกิดไม่ดับนั่นก็เรียกว่าอารมณ์ของพระนิพพานเป็นสิ่งที่ปาณีต โดยเอาจิตไปเสวยอารมณ์นั้น เอาจิตและเจตสิกไปเสวยอารมณ์ของมรรคญาณและผลญาณมันละเอียดอ่อนละเอียดอย่าง ลึกซึ้งละเอียดอย่างที่หาอะไรก็ไม่เจอ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่ามนุษย์นี้เป็นทางแยกของภพภูมิทั้งหลาย การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่หายากยิ่งกว่าของที่มีค่าใดๆเราโชคดีเพราะว่าเราได้สั่งสมบารมีมาหลายภพหลายชาติจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าการได้เกิดมนุษย์นี่เป็นมนุษย์นี่ ยากมากกว่าที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เทวดาทั้งหลายเวลาใกล้จะตายมาอนุโมทนาสาธุขอให้เจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เด้อ พระพุทธองค์ตรัสว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากอย่างยิ่งเปรียบเสมือนกับเต่าตาบอดโผล่ขึ้นมาเจอ กระดองไม้ที่มันลอยอยู่ในมหาสมุทร เพราะว่าภพนี้ก็คือภพที่ตัดสินอนาคตของจิต ได้ชัดที่สุด จึงเป็นภพที่มนุษย์ มีโอกาสที่จะได้สร้าง ให้เกิดชาติใหม่ในชีวิตหน้า จึงเป็นภพที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมาตรัสรู้เราโชคดีแล้วก็เป็นภพที่พระอริยเจ้าทั้งหลายปฏิบัติจนถึงการหลุดพ้นเราเองก็หลุดพ้นได้เหมือนกัน เพราะมนุษย์นี่ก็คือผู้ที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางของตน ทุกขณะจิตเลยทุกลมหายใจตอนเย็นก็เปลี่ยนได้ตอนเที่ยงก็เปลี่ยนได้ตอนเที่ยงอยากไปนรกก็ทำอกุศล ตอนเย็นอยากไปสวรรค์ก็ทำสมาธิ แต่ผู้ที่จะขึ้นสวรรค์ได้โอกาสที่จะขึ้นสวรรค์ ผู้ที่จิตที่มีสติที่สุด ที่ไม่มีอกุศลแล้วก็อกุศลอย่างน้อยๆปฏิบัติได้แค่อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เกิดบนสวรรค์เป็นเทวดา เพราะว่าไม่เห็นอารมณ์มรรคญาณและผลญาณ ถ้าต่ำกว่านั้นยังไม่ถึงวิปัสสนาญาณก็ปฏิบัติอยู่ในโลกียสมาธิ เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายนี้เกิดมาตามกรรม จิตมนุษย์นี่สามารถรู้ตัวปรับตัวแล้วก็ละกิเลสได้ หรือว่าสร้างกรรมใหม่ที่บริสุทธิ์ได้ทุกเมื่อเลย ดังนั้นจึงเป็นจุดศูนย์กลางของทางที่จะชี้ให้ขึ้น แล้วก็ชี้ให้ลงได้มนุษย์นี่เราโชคดีเลย เพราะฉะนั้นทำดีมากขึ้น หนุนจิตให้สู่ภพที่สูงขึ้น ทำชั่วมากขึ้นจิตก็จะลงไปอยู่ที่ต่ำแต่ถ้าทำด้วยปัญญาเปิดประตูสู่การหลุดพ้นแน่นอนเพราะเราอยู่หมวดของศีลสมาธิและปัญญามนุษย์ทั้งหลายเกิดมาบางคนไม่มีโอกาสได้ฝึกศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์นี่ไม่ใช่เพียงภพหนึ่ง แต่มันเป็นประตูแห่งทางเลือกของวิญญาณ วิญญาณก็คือจิตจิตในขณะใดขณะหนึ่งที่ถูกเปลี่ยน ไปทางถูกที่ ถูกทางอาจจะยกระดับเนี่ยไปสู่สวรรค์ก็ได้ หรืออาจจะตกต่ำไปสู่นรกก็ได้ แต่หากเห็นแจ้งตามความจริงก็อาจจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏไปเลยก็ได้ อันนี้คือ ชีวิตของมนุษย์มีโอกาสที่ได้ประพฤติปฏิบัติ นั่งสมาธิมีโอกาสสูงมาก เพราะฉะนั้นที่อาตมาบอกว่าจิตที่เป็นกุศล สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราจะมีสติแค่ไหน จึงจะได้ไปเกิดอยู่ในภูมิที่ดี สตินั้นจะต้องประกอบด้วยสัมมาสติ สัมมาสติคือสติที่ถูกต้อง ถ้าเราไม่มีสติที่บริบูรณ์เราจะไปใช้ชีวิตในเวลาที่เราใกล้จะตายอยากเกิดเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นจิตผู้ที่มีฌานสมาธิโอกาสที่จะได้ขึ้นพรหมก็สูง แต่ถ้ารักษาไม่ได้ก็โอกาสต่ำ สามารถเกิดมาเป็นมนุษย์อีกได้เหมือนเดิม เพราะสติไม่พอที่จะนึกถึงกำลังฌานแต่ผู้ที่มีฌานแล้วมีปัญญาเดี๋ยวโอกาสที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ก็ 100% แน่ๆอยู่แล้ว 99.99 ไปอีก 1% เอาไว้วัดบารมีว่าตัวเองมาถึงไหม ใครจะเป็นผู้ชี้ขาดให้เราได้ก็เราเป็นคนชี้ขาดเองว่าเราจะตั้งใจแค่ไหน เราพร้อมแค่ไหน ทางออกมันมีจริงอยู่แล้ว ทางออกมีชัดเจนมาก แต่เราจะปฏิบัติพร้อมเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ทางออกมีโอกาสสูง ที่จะเลือกเกิดได้เพราะสติที่มีกำลังบางคนบอกว่าจิตดวงสุดท้ายนี่ ไม่อยากให้จิตมีกุศลและไม่มีอกุศล คือสติขนาดไหน สติที่จิตก่อนตายรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาแน่นอนไม่มีกุศลแล้วก็อกุศลตายไปก็ยังเกิดไปอยู่บนสวรรค์บ้างเทวดาบ้างก็เห็นแค่ไตรลักษณ์ แต่จิตที่ไม่มีกุศลแล้วก็อกุศลก็ผู้ที่อยู่ในชั้น 1ถึงชั้น 8นั่นเอง ผู้ที่อยู่ในชั้น 1ถึงชั้น 8ก็เป็นจิตที่ไม่มีกุศลแล้วก็อกุศลแต่ถ้าอยู่ในสมาบัติ 8นี่ ก็จะโอกาสที่จะสูงไม่เห็นทั้งกุศลแล้วก็อกุศลเห็นกุศลบ้างเห็นอกุศลบ้างไม่เห็นบ้าง รู้บ้างไม่รู้บ้างอย่างน้อยๆก็เกิดในอรูปภพ ผู้ที่จะเกิดในรูปภพก็ผู้ที่บรรลุชั้น 1ถึงชั้น 4มีรูปเป็นอารมณ์มีองค์ฌานเป็นนาม ก็สามารถเกิดอยู่ในรูปภพ แต่ผู้ที่ เห็นจิตแล้วก็เจตสิกที่เป็นความไม่เกิดไม่ดับไม่มีทั้งอกุศลไม่มีทั้งกุศลไม่มีทั้งอนิจจังไม่มีทั้งทุกขังไม่มีทั้งอนัตตามีแต่ความไม่เกิดไม่ดับมีจิตแล้วก็เจตสิกเสวยอารมณ์พระนิพพาน ในเวลาก็จะตายก็จะไปเกิดตามภพ ภูมิที่ตัวเองสร้างมา ภพที่ตัวเองปฏิบัติและบรรลุมา ถ้าเราบรรลุถึงโสดาปัตติมรรคเราก็ไปเกิดอีกนะ 7 ครั้งเราต้องเอาจิตนี้ไปเสวยอารมณ์ของพระนิพพานในเวลาใกล้จะตายจึงจะเกิดอยู่ในภพภูมิที่ดี เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ไม่มีใครที่ไม่อยากเป็นมนุษย์ เราเองก็เหมือนกัน เกิดมามีอาการครบ 32 มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรม มีโอกาสมีหูได้ยิน มีโอกาสโชคดีที่ได้เดินศีลสมาธิและปัญญา และโชคดีที่เรามีโอกาสได้มาปฏิบัติในแนวทางคัมภีร์วิสุทธิมรรค แน่นอนหลุดพ้นจากสังสารวัฏ 100% ไม่มีทางอื่นเลย ทางอื่นไม่มีในโลก พระพุทธเจ้าสอนทางเดียว ศีลสมาธิและปัญญา เพราะฉะนั้นอาตมาไม่ได้สอนแค่สมาธิ อาตมาไม่ได้สอนแค่ปัญญา แต่สอนทั้งศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา เพื่อที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏต้องกล้าหาญปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ไม่ต้องเดินลัดไป ไม่ต้องเดินลัดมา สมาธิคืออะไร เราก็ต้องศึกษาปัญญาคืออะไร ทำยังไงถึงจะมีปัญญา ฌานคืออะไร รู้ได้อย่างไร อารมณ์ของฌานคืออะไร พอดีสอนสมาธิมันต้องเป็นแบบนั้นเลย อารมณ์ของฌานเป็นแบบไหน โอ้ อยากได้ฌานจังเลย เราจะต้องฌาน สร้างฌานให้เกิดขึ้นได้ด้วยวิธีใด อารมณ์ของฌานรู้ว่ามันเป็นแสง เราจะทำยังไงถึงให้มีแสง เราจะต้องปฏิบัติขนาดไหน จิตที่รู้อารมณ์เดียวนานแค่ไหนจึงจะเห็นแสง พอเห็นแสงแล้วจิตจะต้องรู้ได้ยังไงว่าเราเข้าฌานแล้ว เราก็จะต้องเปิดประตูจิตคือใส่ใจมโนทวาร เห็นภวังค์เปิดประตูจิตให้มันสว่างขึ้นมาได้ เราก็พิจารณาองค์ฌาน เราจะต้องศึกษาแบบนี้กรรมฐานนะ มันจึงจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ไม่ใช่ว่าเราจิตจินตนาการเราเอง เพราะฉะนั้นอันตรายอยู่ที่ผู้สอน ไม่ได้อยู่ที่ผู้ปฏิบัติ และเราเองก็มีความกล้าหาญ ขออนุโมทนากับเราทั้งหลาย ตั้งใจปฏิบัติต่อไป ยิ่งปฏิบัติยิ่งขยันยิ่งไปไว อาตมาก็จะสังเกตว่าสมาธิเรามีความเข้าใจในการปฏิบัติแค่ไหน ถ้ามีโอกาสอาตมาก็ดันเลย ดัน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 เลย อนุโมทนาบุญใดกุศลใดที่ได้ทำมาในวันนี้ หรือที่ได้ทำมาในวันไหนก็ตาม ขอจงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เราทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ และขอให้เราทุกคนทุกท่านจงรู้และเห็นอริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริง ในชีวิตนี้ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ